ฮะ
เนี่ย
คำพูดมากมายคำพูดมากมายความหมายฮะ
ขอสั่งสอนแป๊บหนึ่ง
อะไร
เราอ่ะก็ไปเล่นอย่างเงี้ยเขาเลยมีกำลังใจที่ดีในการแข่งขันไง
เออ
เราไม่แอคเลยเราต้องแบบ
เออ
พี่หลิงคะ
นิดหนึ่ง
เขาว่าตีตื้นเราแล้ว
ฮะ
เราคิดว่าเราจะยอมปะคะ
เพียงแค่คุณพูดมาคำเดียว ทางเราขอเสนอดีลให้คุณมาอยู่ทีมเรา
ขอโทษนะการเปลี่ยนตัวไม่ได้ใช้เกมนี้ ที่ตอนให้ใช้ก็ไม่ใช้
ยังไงอ่ะ
ก็แล้วแต่คุณ
อะไรนะ ดาราล้วนติดกัน อ๋อดารางดจีบกันโอ้ยอย่าจีบกันดิ
ไม่ ดารางดจีบกันแต่ถ้าเขาพูดกับเราสองคนน่ะบูม
ทำไม
ดารางดถีบกันนะคะ เข้าใจป่ะ
โอเคได้
ก็คือเราไม่หวั่นอยู่แล้วตอนนี้เขาตีตื้นแล้วมิ้นคิดว่ามิ้นยังไง
ค่ะ
เขาตีตื้นแล้ว เรากลัวไหมมิ้น
เอาหน่อยเอาหน่อยเรานักกีฬาแข่ง
เอาหน่อยเอาหน่อย เรานักกีฬา
แข็งแรงให้เหมือนร่างกายหน่อยเสียงอะมาเร็ว
ไปเลย
ดีค่ะ
ดีมากมันเป็นอย่างนั้น
พี่หมินบอกเลิศเกมนี้มันเลิศ ทำถึงทำดี